สวัสดีค่ะ วันนี้ใครที่ติดตามเพจสวทภูเก็ต PRD อาจจะดูแปลกที่แปลกตาไปหน่อยนะคะ วันนี้ดิฉันนวพันธ์พายพันธ์ค่ะ พากันมาอยู่ที่พื้นที่ของกมลาค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่บริเวณตลาดกมลาพัฒนานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทำไมถึงลงมาพื้นที่ตลาด เพราะว่าตลาดนี่คืออีกหนึ่งจุดในการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ หลังจากสถานการณ์โควิด -19 รวมไปถึงเป็นการกระจายรายได้ สร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ เป็นจุดที่จะรอต้อนรับนักท่องเที่ยว เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าช่วงของ high season ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต จะเห็นได้ว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมาเยือนให้กับ จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย หลังจากที่เราเปิด พื้นที่ของประเทศไทยไปแล้วนะคะ แล้วก็เรามีการต้อนรับนักท่องเที่ยว 10 ล้านคนไปเมื่อ วันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา และอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างชาติมักจะมาเที่ยว มักจะมากระจายรายได้นะคะ สร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็คือพื้นที่ของตลาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยในพื้นที่กมลาซึ่งเป็นหนึ่งพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวต่างชาตินะคะ ที่เดินทางมาท่องเที่ยวและก็มีการชื่นชม แล้วก็ชื่นชอบในพื้นที่กมลา เพราะฉะนั้นเรามาดูที่ว่าวิสัยทัศน์ของคนที่บริหารจัดการตลาดเนี่ยทำไมเขาคิดยังไงถึงมีการที่จะขยับตลาดหรือสร้างตลาดเพื่อรองรับแม่ค้า หรือว่าเป็นการสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ และเดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าตลาดตรงจุดนี้เนี่ยมีตั้งแต่วันไหนมีอะไรบ้างน่าสนใจยังไง และพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยนะคะกับพี่นามนะคะ ซึ่งเป็นการบริหารพื้นที่ตลาด ถือได้ว่าเป็นมือหนึ่งในพื้นที่หลาย ๆ ตลาดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเลย ในการที่จะเป็นการสร้างรายได้กระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ก่อนหน้านี้ในช่วงสถานการณ์โควิดปีแรก ๆ ถ้าคุณผู้ชมติดตามเพจสวทภูเก็ต PRD จะเห็นว่าเราพาไปที่ตลาดสด หรือว่าเป็นตลาดนัดลาวัย จุดนั้นที่นามก็ตอบรับสนองต่อมาตรการป้องกันโควิด -19 และพอมาถึงจุดนี้ทำไมถึงขยับมาอยู่ที่กมลา เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปคุยกับจี้นามค่ะ จี้นามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสวทภูเก็ตนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเอ
ค่ะสวัสดีค่ะจี้นามเมื่อกี้เอ๋เกริ่นเลยว่า พื้นที่ของตลาดเนี่ยหลายคนสงสัยว่าทำไมเราต้องพา มาอยู่กันที่ตลาด เพราะจริง
เพราะว่า
ๆ ตลาดเนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะ
ใช่ค่ะเป็นจุดหนึ่งสำคัญของแบบว่าชุมชนชาวบ้านบริเวณนี้ได้เหมือนกับว่าได้ทำมาหากินนะคะเพราะว่าความตั้งใจของพี่นามอ่ะคืออยากให้ชาวบ้านละแวกนี้ได้มีที่ทำมาหากินที่มั่นคงเพราะตลาดของเราอ่ะคือหนึ่งมาตรฐานนะคะความสะอาดเป็นเลิศห้องน้ำห้องท่าคืออุดมสมบูรณ์นะคะแล้วทีนี้ค่าที่ก็ไม่แพงนะคะคือเราให้จองเป็นบล็อกบล็อกละ 2,000 แต่เราอะให้ขายฟรีนะคะประมาณไปถึงจนถึงเดือนมีนานี่เราค่อยว่าโควิดมันหายไปบ้างไหม เป็นยังไงบ้างเรารองรับเพื่อรองรับ
โอ้โห
การท่องเที่ยวนะคะ
พอฟังจี้นามแล้วหนูขนลุกนะขนลุกเพราะอะไรเพราะจี้นามบอกว่า พอเปิดตลาดปั๊บให้การเช่าล็อกแค่ 2,000 แต่ที่นามเนี่ย
ค่ะ สร้างไว้
ให้ชาวบ้านเนี่ย ขายก่อน
ขายก่อนค่ะ
ว่าเรามีรายได้พอที่จะมาเช่าแผงไหม
ใช่ค่ะ
ไปจนถึงเดือนมีนา
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่ติดตามเพจสวทภูเก็ต PRD อยู่จะจำกันได้ว่าเราเคยพาลงไปที่ตลาดลาวัย
ลาวัยค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยสวนกระแสโควิดเลยเพราะว่าตลาดนัดตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเขาเรียกว่าขอความร่วมมือเนื่องจากว่าโควิดระบาดหนัก
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ถ้าจะเปิดหลังจากที่ว่าช่วงที่ว่าเขาอนุญาตให้เปิดก็ต้องอยู่ในมาตรการ
ค่ะ มาตรการค่ะ
มาตรการความเข้มงวดของโควิด -19 ต้องใส่เราต้องกั้นบริเวณให้คนเข้าออก
ใช่
จะไม่ให้คนพล่านมีเจลมีคนวัดไข้อะไรเรียบร้อยของเราครับ
แต่ก็รับมือได้
รับมือได้ไม่มีปัญหาเลยครับ
ตอนนี้ต
ก็ผ่านมาได้
ลาดลาวัยนี่โอ้โหแบบนักท่องเที่ยวนี้ต้องได้แวะต้องแวะนะ
ต้องเว้ค่ะต้องเว้
เพราะฉะนั้นชาวบ้านในพื้นที่ที่ช่วยขายของตรงนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ได้แล้ว
อยู่ได้ค่ะตอนนี้พวกเราอยู่ได้แล้วเราก็เริ่มขยับมีนักท่องเที่ยวเกิดขึ้นในภูเก็ตแล้วเราก็ เชิญนะคะเชิญแม่ค้าทุกท่านที่ว่าไม่มีที่ขายประจำให้มาอยู่กับเราวันนี้เพราะว่า <coughs> คือเรายินดีต้อนรับทุกท่าน แม่ค้าคือบุคคลที่สำคัญกับพวกเรานะคะถ้าคือแม่ค้าเนี่ยสำคัญมากนะคะคืออย่าคิดว่า เราทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวแต่เราทำเพื่อแม่ค้าด้วย
คือดูแล้วนะในช่วงโควิด -19 เนี่ยคนตกงานเยอะแล้วก็เปลี่ยนตัวเองจากลูกจ้างมาเป็นนายจ้างตัวเอง
มา ใช่ค่ะ
ด้วยการเป็นแม่ค้าขายของนี่แหละ
แม่ค้า ใช่ค่ะ
นี่เป็นการส่งเสริมอาชีพที่เรามองอาจจะมองว่าเอ้ยเจ้าของตลาดมาเก็บนู่นนี่นั่นแต่ว่าจริงๆเป็นการสร้างอาชีพ
ใช่ค่ะ
เป็นการหาพื้นที่ให้ได้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ทำไมที่นามถึงมองว่ากำมะลาเนี่ยต้องมีตลาดแล้วล่ะรองรับนักท่องเที่ยวตอนนี้
เพราะว่า <coughs> เจ้าของที่เนี่ยเขาคิดตลอดว่า ยังไม่มีตลาดสดอยากให้มีตลาดสดเพราะว่าอย่างคุณเอกอ่ะแกคิดเสมอว่าทำยังไงให้ตรงนี้เป็นตลาดสดนะและแกก็อยากจะให้ชาวบ้านอ่ะ มีที่ทำมาหากินที่ไม่ต้องล่อนเล่อะค่ะความคิดของแกแค่นั้นแกต้องการให้ทุกคนมีที่ทำมาหากินที่ไม่ต้องล่อนเล่ตากฝนอะไรแบบนี้แกคิดไกลค่ะ
เป็นการสานต่อนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตในการที่ให้ทุกคนมีอาชีพพึ่งพาตนเองได้ตลาดอ่ะมันเป็นจุดศูนย์รวมเลยตั้งแต่คนมาซื้อคนขายเป็นการสร้างรายได้วันนี้ที่นามจะพาไปดูแผงไหนกันก่อน
มีอาชีพ แผงผัก
แผงผลไม้
แผง ผลไม้ก่อนค่ะ
โอเคไป ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างคะ
ขายดีค่ะ
เป็นขายดีนะคะหรือเราขายอาชีพนี้อยู่แล้วไหม
ค่ะ
มีอาชีพนี้อยู่แล้วเมื่อก่อนขายอยู่ที่ไหนคะมาอยู่ที่นี่
ขายข้างหน้าค่ะ มีร้านอยู่ข้างหน้าถนน
โอ้เดี๋ยวราคาไม่แพงเลยเนาะ
ไม่แพงค่ะ
ค่ะ
ขายราคาคนบ้านบ้านเลย
โอ้เดี๋ยว
เลือกเลยค่ะ เลือกเลย
เลือกได้เลยเอาลูกค้ามาโอเคเลือกซื้อเลยค่ะเอาเดี๋ยวเราไปไหนต่อที่นาม
ไปแผงผักค่ะ
ไปแผงผักค่ะ
เราไปแผงผักก่อนนะคะ
ผลไม้น่ากินมากเดี๋ยวเราต้องแวะ ดูก่อนที่นี้พูดอย่าบอกลืมบอกไปว่าจริงๆนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะกมลา
ค่ะก็มาลาพื้นฝรั่งเยอะมากนะคะนักท่องเที่ยว
สวัสดีค่ะ ขายผักเป็นไงบ้างคะ
ขายได้อยู่ค่ะ
ขายได้ฝรั่งอย่านักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะไหม
ค่ะ เยอะเหมือนกันค่ะ
เรียกลูกค้าหน่อย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ผักหน่อยจ้าผักจ้าผัก
ฮัลโหล
นี่
สวยๆจ้า
อันนี้ภาษาอังกฤษฮัลโหล
ฮัลโหล เห็นไหมคะนักท่องเที่ยวเริ่มมากันแบบเยอะแยะ
นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้ว
ลำไยโลเท่าไหร่คะจ๊ะลำไยโลเท่าไหร่คะ90 บาทเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เนี่ย
เป็นไงขายดีไหม
ได้ดี
ขายดีๆนะคะคุณผู้ชมดูอย่างนี้ ตรงแผงที่ขาย
นี่เป็นหมูของฟาร์มไอ้นี่ปลาไอ้นี่อันหมูค่ะ
อันนี้ขายของสดแต่ว่ามีการปกปิดมีกั้นแมลงวันเรียบร้อยเป็นไงบ้างคะพี่
มี
ก็เรื่อยๆค่ะ
เมื่อก่อนขายหมูอยู่ไหม
ขายค่ะ
แล้วเมื่อก่อนอยู่ไหนคะ
อยู่บ้านเคียนค่ะ
อ๋ออยู่บ้านเคียนไม่แน่เนี่ยขยายนี่ขยายตลาดมาอยู่กมลาเลยเนาะ
โอ้มาไกล
ค่ะ
เป็นไงบ้างกมลาเพิ่งเปิดใหม่แล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคไหม
ก็ โอเคอ่ะพี่ก็ขายได้อยู่
มีนี่มีแผงหมูโชกุนนี่มีทั้งของอาหารทะเลด้วยนะคะ
นั่นแหละนะเพราะว่าตอนนี้แม่ค้ายังมาไม่เต็มนะคะเชิญแม่ค้าที่แบบว่า คนที่สนใจจองแผงมาใหม่มาได้เลยนะคะ
มาได้เลยใครที่อยากมีอาชีพเป็นของตัวเองก็อย่าลืมมา
มาได้เลยนะคะ ไอ้ต้น นี่คนแผงนั้น
อันนี้อ๋อนี่แผงนู้น
อยู่แผงโน้น
อันนี้แผงนี้มีของ
ปลาอบจากเกาะยาวค่ะ
มาจากเกาะยาว
อ๋อเท่าไหร่นี่มาจากเกาะยาวนี่พังงานะคะ
ค่ะเป็นปลาอบค่ะปลอดสาร
เท่าไหร่คะเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็โอเคอะค่ะ
โอเคยอดขายเท่าไหร่คะยอดขาย
ยอดขายก็ดีอยู่นะคะ
เอาถ้าใครสนใจจริงจังแบบปลาอบ่นี่กิโลเท่าไหร่
ใช สั่งได้
โชว์จริงจังหน่อยโชว์เป็นลูกจริงจัง
กิโลเท่าไหร่
ทั้งปีกและส่งค่ะ260จ้ะ
หน่อย
อ๋อ260มีขนาดเรียบร้อยมีขนาดไซส์เรียบร้อย
ค่ะมีหลายไซส์ค่ะมีทั้งแกะแล้วก็ไซส์เล็กชิมได้ค่ะ
ชิมได้ค่ะ เราให้แนะนำสินค้าร้านเราว่ามีอะไร
<laughs> มีหลายตัวค่ะมีปลาเค็มปลาเปรี้ยวกุ้งแห้งหมึกแห้งหอมกระเทียมพริกทุกอย่างค่ะ
ที่ เมื่อก่อนขายอยู่ที่ไหนคะ
ขายอยู่ตลาดนัดค่ะแต่ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ
คนเป็นยังไงบ้างลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคอะค่ะ เรื่อยๆเพราะว่ามันกำลังเปิดใหม่อะค่ะ
เปิดมาอ๋อรับได้ด้วย
ใช่
ขายได้เรื่อยๆค่ะ
แสดงว่าเป็นยอดที่เป็นพื้นที่ที่เริ่มมีนักท่องเที่ยวยอมรับแล้ว
เนี่ยนี่
เห็นไหมแม่ค้ากำลังคัดอยู่
แม่ค้ากำลังยุ่ง
แม่ค้ายุ่งอยู่เป็นไงครับพี่ของสดไหม
สดมากเลยครับ
ค่ะอยู่ที่นี่อยู่พื้นที่นี้
อ๋อทำงานเป็นกู้ชีพอยู่ที่พื้นที่นี้ครับ วันนี้วันหยุดก็เลยมาเลือกสินค้าซื้อครับ
อ๋อ
สดจริงครับตลาดนี้ครับบรรยากาศดีครับสะอาดด้วย
อืม อ่ะ
คือตั้งแต่เริ่มสร้างนะครับ คิดว่าตรงนี้เป็นทำเลที่ดีมากครับก็คือการระบบการจัดการก็เรียบร้อยมากครับ
อ๋อ อืม
การจัดการอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรในผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเลย ซึ่งผมเนี่ยทำงานอยู่
อืม
ฝ่ายสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเนี่ยก็เห็นว่าตลาดนี้ครับระบบการจัดการได้ดีเยี่ยมมากเลยครับ
พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุก
ใช่ครับก็เป็นจุดศูนย์กลางที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวมาจากป่าตองเชิงทะเลได้เลยครับ พื้นที่ก็กว้างขวางมากเลยครับ สามารถไปได้หลายทาง เยี่ยมมากเลยครับตลาดนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ นี่เสียงจากลูกค้านะคะ
ลูกค้า เสียงจากลูกค้าที่บอกได้เลยว่ามาจากใจ
ที่มาซื้อ มาจากใจของเขานะคะ
มาจากใจปลาสวยตาแวววิ่งมีปลาอะไรแนะนำบ้างครับผม
กระพงขาวปลามงปลาเก๋าครับ จาระเม็ดปลาหมึก
มีหอยด้วยหอยแมงภู่ด้วยมีปลาหมึกด้วยของสดๆขายดีขายดีนะคะ
หอยแมงภู่ หอยหวานครับ
ขายดีจ้ะ
เป็นไงบ้างคะโกเท้าสวัสดีค่ะ ก่อนหน้านี้เราขายผักอยู่แล้วไหมคะ
ครับผมขายที่นี่ตลอดครับ
ก็ ตอนนี้เอาให้ดึงลูกค้าหน่อยว่าเราเจอเราได้ที่ไหน
ทุกวันนะครับเจอได้ตลาดสดลานกมลานะครับผมมาเจอโพทองผักสดได้ทุกวันครับผม
การชื่นชอบของนักท่องเที่ยวของลูกค้านะคะทั้งไทยทั้งต่างชาติก็มีความชื่นชอบว่าอย่างน้อยเนี่ยคือสะอาด
เราดูระบบน้ำอะไรดีค่ะที่นี่นะคะเนี่ยร้านนี้ก็มาไกลนะคะ
สวัสดีค่ะ คน แม่ค้าสวยเลยแม่ค้าเรียกลูกค้านิดนึงว่าตอนนี้ร้านเรามีอะไรบ้าง
มีหมดทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่ปลาหมึกค่ะแล้วก็พวกธัญพืชแล้วก็พวกอาหารอบแห้งค่ะแล้วก็มีพวก snack พวกส่วนใหญ่จะแบบว่าขายของฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคมาซื้อร้านนี้รับรองแม่ค้าสวยของอร่อย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะขายดีๆค่ะดีค่ะขายดีขายดีนะคะสังเกตได้เลยว่าการกระจายรายได้ของชาวบ้านที่มาเป็นแม่ค้ามาเป็นผู้ประกอบการเองเนี่ยเขายิ้มนะเขายิ้มสู้นะค่ะงั้นเดี๋ยวเรามีโซนไหนอีกนอกเหนือจากโซนข้างบนพี่นาง
เดี๋ยวเราก็มีโซนข้างล่างนะคะ
มีน้ำผลไม้ปั่นครับแล้วก็มีม็อกเทลแล้วก็ค็อกเทลครับ
ปลาเผาค่ะปลาเผานี่มาเจอแล้วค่ะเจอปลาเผาแล้วค่ะมีคนขายสวยแล้ว
คือนี่เราพร้อมทานได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะพร้อมทานนี่ก็ได้นี่ปลากระเบนค่ะหาดูกินยากนะ
อันนี้ เท่าไหร่
ปลากระเบนหากินยาก
หากินยากนะ
แม่ค้า present เก่งมากเลยมาตลาดแล้วต้องได้ชิม
ได้
ตัวเท่าไหร่คะ
ดูหน้าตาลูกค้าค่ะ
ขอบคุณค่ะขายดีขายดีนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นเศรษฐกิจค่ะหลังจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นต้องบอกได้ว่าพี่น้องประชาชนทุกระดับได้รับผลกระทบแต่ณวันนี้เมื่อนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศเพิ่มมากขึ้นเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตมากขึ้นเราพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในรูปแบบตลาดในรูปแบบของแม่ค้าพ่อค้าในระดับฐานรากนี้ต้องขอบคุณพี่นามอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะขอบคุณสวทด้วยเช่นกันนะคะ
แล้วก็ต้องขอลาคุณผู้ชมที่ติดตามเพจสวทภูเก็ต PRD นะคะติดตามเราได้ในทุกพื้นที่ในทุกรูปแบบในการนำเสนอข่าวสารสถานการณ์ต่างๆผ่านสวทภูเก็ต PRD วันนี้ดิฉันนวพันธ์พลายพันธ์และทีมงานสวทภูเก็ตทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ